ราช
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
เย่โคราชไปใต้เลยกู <laughs> เมื่อวานมีสุราษฎร์ไง
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ผมติดมา วันนี้โคราชชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
116ครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
ผ่านครับพอดีครับ
ผ่านพอดีเลย น้ำหนักนี้116คุมมาเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ประมาณกี่โลครับ
3 โลครับ
3 โล แล้วอากาศหนาวๆงี้ทำไงอะ
ก็วิ่งปกติ
วิ่งปกติเลย เราเก็บตัวมากี่วันครับไฟล์นี้
1 เดือนครับ
1 เดือนได้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพชรเมืองกาญจน์มีเพื่อนๆที่โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
มีเพื่อนอยู่เยอะนะ ตอนนี้เปิดเทอมแล้ว
ครับ
กลับมาซ้อมกันแน่นเหมือนเดิมนะครับผมเราชกไว้กี่ไฟต์ที่หลังโควิดนี่
2 ไฟต์นะครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกหนึ่งแล้วก็ยกเลิกครับฝนตกก่อน
อ่า อ๋อ น็อกหนึ่งแล้วก็ยกเลิกฝนตกที่ไหนอ่ะ
ได้ครับใครเดี๋ยวขออะไรขอเข้ามาครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ
ต่อยได้แค่3 ยกครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้ชก
<laughs> ลองขอกันเข้ามาครับทำให้ได้ทำให้แน่นอนครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดีครับ
ขอดูคู่มวยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ
เดินก็เตะครับก็เดินออกเตะ
อืม เราเป็นมวยอะไรนี่
มวยเดินเหมือนกันครับมวย
มวยเดิน มวยบู๊ มวยชน
ครับ
นะครับผมเราได้มาชกราชดำเนินล่าสุดเมื่อไหร่นี่
นานแล้วครับ
นานแล้ว คิดว่าตื่นเต้นไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างนิดหน่อยนะ กับคู่ชกนี่เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอกันเลยครับ
เห็นรูปร่างดูเนื้อตัวเป็นไงบ้าง
ก็พอๆกันครับ
พอๆกัน ไม่หนักใจเนาะนะครับ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ18ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะ มาซ้อมโคราช เราไปปล่อยประมาณ
55ครับ
16เท่าไหร่นะ
55ครับ
55เราเป็นมวยอะไรฝีมือหรือเข่า
มวย
บู๊
ครับ
ใช้คำว่าบู๊เลย1 2 3ลุ้นได้ไหม
ไม่ครับไม่
เฮ้ย
ไม่เลย
ก็ดูๆครับ
เอาดูไปก่อนนะ
ครับ
มีลูกหนักถนัดอะไรแข้งหรือหมัด
แข้งครับ
โอ้ถนัดเตะเราถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
ขวานะสูง 169ครับ
119
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วในชีวิต
ประมาณ50ไฟต์ครับ
50 กว่าไฟต์ในเมืองกรุงนี่กี่ไฟต์
สี่ไฟต์ครับ
4 ไฟต์ไฟต์นี้ไฟต์ที่
ไปที่
5
ครับ
ใช่ไหมฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ฝากชาวชัยภูมิและโคราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทำให้
ครับผม
อืม
เต็มที่
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับโรงเรียนกีฬาโคราชส่งเข้าประกวดนะครับ